กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กและก็น้องๆทุกๆท่านนะครับรวมถึงบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะครับ รวมถึงคณะผู้ผู้ฝึกสอนนะครับของ โครงการดีๆในกิจกรรมสนามฟุตบอลแห่งนี้นะครับผมในตัวแทนของ สนามฟุตบอลบอยท่าพระจันทร์แห่งนี้นะยินดีต้อนรับพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆทุกๆท่านนะครับแล้วก็ยังไงโครงการดีๆแห่งนี้ที่เกิดขึ้นได้ก็มาจากบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะครับในโครงการเยาวชนและกีฬาและก็ห่วงใยในเรื่องของธรรมชาตินะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็น้องๆทุกๆท่านนะครับและก็ที่สำคัญก็บริษัทปตทจำกัดมหาชนแห่งนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ผมได้มีโอกาสมาพูดในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณบอยเช่นกันนะครับที่อนุเคราะห์นะครับในส่วนของสนามสวยๆอย่างนี้นะครับให้พวกเราได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมานะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคุณบอยเองก็มีจิตใจที่ในเรื่องราวของการที่อยากจะสนับสนุนในทางด้านฟุตบอลอยู่แล้วด้วยนะฮะเพราะคิดการจัดอบรมฟุตบอลให้กับน้องๆนะครับ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าอุดมการณ์คล้ายๆกันนะครับนะครับนอกเหนือจากทางด้านของเจ้าของสนามแล้วนะครับผมขออนุญาตในการที่จะ กล่าวแนะนำนะครับในส่วนของสตาฟโค้ชนะครับนะฮะอาจารย์สมบัติลีกำเนิดไทยครับขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยนะครับวันนี้จะมาดูแลอย่างเข้มข้นนะครับในเรื่องกับน้องๆนะครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับที่ส่งบุตรหลานเข้ามาฝึกฝึกฟุตบอลนะครับ พอดีคุยกับทางปตทแล้วเห็นว่ามีเวลาเพียงสองวันนะครับก็คือเสาร์กับอาทิตย์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะพยายามสอนให้ครอบคลุมทุกเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทักษะและก็การเล่นทีมด้วยไม่รู้ว่าน้องๆสองวันเนี่ยก็เก็บเกี่ยวเอานะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ถ้ามีเวลาดูนะครับก็ดูการฝึกแล้วก็ เอาไปฝึกฝนต่อไปเพราะว่าเรามีเวลาน้อยจะทำให้ เด็กพัฒนาได้ต้องใช้เวลานะครับหลายคนต้องใช้เวลาเป็นปีครับหลายคนต้องใช้เวลา แล้วแต่ พรสวรรค์ของเด็กด้วยนะครับแต่ว่าเราก็จะให้ทีมงานสตาฟโค้ชผู้มีประสบการณ์เป็นทั้งผู้เล่นฟุตบอลมาก่อนเป็นทั้งโค้ชมาก่อนช่วยแนะนำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้นะครับ แล้วก็เก็บเอาไปฝึกฝนต่อนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมี นักกีฬาซึ่งเป็นตัวอย่างเป็นทีมชาติไทยนะครับคุณรณชัยลังทิโยกำลังเดินเข้ามานะครับก็จะเป็นให้น้องๆได้สัมผัสตัวจริงเสียงจริงนะครับว่าเขา ที่เขาเล่นฟุตบอลติดระดับทีมชาติไทยได้เนี่ยทำยังไงนะครับกำลังเดินเข้ามาอยู่นะครับเดี๋ยวช่วงฝึกซ้อมเราคุยกันอีกทีครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์สมบัติลีกำเนิดไทยนะครับจากสถาบันลูกหนังอินเตอร์ไทยแลนด์นะครับเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับแล้วก็อดีตโค้ชทีมสโมสรสินธนาด้วยนะครับตอนนี้คุณรณชัยกำลังเข้ามาแล้วใช่ไหมครับอีก หน่วยงานหนึ่งครับซึ่งถือได้ว่าวันนี้เรามาทำงานกิจกรรมคู่กันเลยนะครับนอกเหนือจากกีฬาฟุตบอลแล้วเราก็ยังมีในเรื่องราวของเยาวชนคนรักป่าด้วยหลายๆคนสงสัยเอ๊ะวันนี้จะสอนกันได้ยังไงสอนได้แน่ๆนะครับเพราะว่าพี่ๆนั้นมาจากจังหวัดอุทัยธานีเลยนะครับตบมือให้กับทีมบ้านนกฮูกด้วยนะฮะ ผมถามตีส้มร้านไปพามาเลยนะครับพี่สาวมีอะไรบอกน้องๆก่อนไหมครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีถึงผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ก็ในนามของบ้านคู่ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้จัดนะคะขอบคุณผู้ปกครองทุกคนแล้วก็ขอบคุณเด็กๆล่วงหน้าทุกคนเลยนะคะที่เดี๋ยว พี่ๆจากบ้านคู่เนี่ยก็จะพาไปเที่ยวป่า เที่ยวป่าในสนามฟุตบอลกันนี่แหละเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าทำยังไงเราจะไปเที่ยวป่าที่สนามฟุตบอลได้นะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือหน่อยนะฮะ วันนี้ใครเอาชุดลุยป่ามาบ้างครับมีไหมฮะไม่มีเหรอแจกไหมครับ ไม่เอานะฮะ เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นที่สำคัญนะครับแล้วก็สอนน้องๆมาค่อนข้างยาวนานแล้วก็ครอบคลุมไปทั่วพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้นะครับนะครับแล้วก็มีอุดมการณ์ในการที่จะฝึกฝนน้องๆให้เป็นสู่ทีมชาติไทยให้ได้เลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับแสนสิริด้วยครับ โอ้โหอานุภาพรุนแรงมากเลยนะฮะ นะครับ
ครับขอขอบคุณปตทขอบคุณคุณบอยของบอยของอาจารย์สมบัติแล้วก็คุณนกฮูก แล้วก็ที่จะขอบที่จะต้องขอบคุณมากๆก็คือท่านผู้ปกครองนะครับที่พาเด็กและเยาวชนมาออกกำลังกาย ถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นทีมชาติในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้แต่ก็อาจจะต้องเป็น อนาคตของชาติที่ดี ครับการเล่นกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เขาจะได้เป็นเด็กดีในอนาคตครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง ทุกท่านและ ท่านที่มีส่วนร่วมทุกคนครับรวมถึงเด็กๆทุกคนที่จะเป็นอนาคตของประเทศชาติด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับน้องๆว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหลายต่อหลายท่านนะครับที่ให้การดูแลและก็สนับสนุนน้องๆนะครับหลายช่องทางเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราแล้วนะครับว่าเราจะสู้สู้นะครับ เสียงดังกว่านี้อีกสู้หรือเปล่าครับ สู้นะครับเพราะว่าอนาคต ฟุตบอลโลกอยู่ที่พวกน้องนี่แหละครับ เราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ อ๋อครับอ่านะครับตอนนี้รุ่นพี่นะครับที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับน้องๆนะครับได้เป็นแบบอย่างนะครับคุณรณชัยครับ รังสิโย เชิญเลยครับ หล่อไหมครับ เล่นเก่งด้วยเชิญเลยครับ
ก็เออผมรณชัยรังสิโยครับ ก็ ยินดีที่ได้รู้จักกับน้องๆทุกคนครับก็วันนี้ที่มาก็อยากให้ น้องๆทุกคนที่มีความ ความฝันในในในการเล่นฟุตบอล คืออยากให้น้องน้องๆทุกคนเนี่ยคือ ในเมื่อ เราขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยแบบมีความฝันไว้ก่อน แล้วก็ เราต้องแบบ พยายามฝึกฝน ตั้งใจซ้อมแล้ววันหนึ่งถ้า น้องๆก้าวไปถึงระดับ เอ่อทีมชาติอะไรเงี้ยคือ มัน มันเป็น กีฬาที่แบบว่า สร้างให้ เอ่อ ชีวิต ดีขึ้นแล้วครอบครัวทุกอย่างทุกคนมีความสุข happy ครับ ก็ มันฟุตบอลมันก็มีเวลาที่เหนื่อยมันมันก็ท้อด้วยแบบถ้าเราหวังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ท้อแล้วก็ เหมือนไม่อยากทำอะไรแต่แบบว่าก็อยากให้น้องๆทุกคนแบบรู้สึกท้อเงี้ยก็ให้ตั้งใจ ฝันแล้วก็แบบไปให้ถึง
ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณรณชัยนะครับแล้วก็จะอยู่กับน้องๆนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะแวะเวียนไปตามค่ายต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใกล้ชิดกันมากเลยนะครับอยากรู้เคล็ดกลเม็ดเคล็ดลับอะไร ถามได้เลยอย่างวันนี้เปิดเผยกันอย่างเต็มที่เลยนะครับอ่านะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเลยนะครับในวันนี้นะครับ ต่อนะครับในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะเรียนกับอาจารย์นะครับแสนสิริก่อนนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับก็จะแบ่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาแบ่งนะครับแบ่งตามตามเกณฑ์อายุหรือตามอะไรก็แล้วแต่นะครับสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็หลังจากแสนสิริจบปั๊บนะครับก็จะเข้าสู่เรื่องราวของการเข้าค่ายของเรานะครับนำไปถึงหกโมงเย็นเลยนะครับ อยู่ได้ไหมครับ โอ้โหเสียงเบามากเลยอยู่ได้ครับ
ของคุณเข้ามา
อยู่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกคนครับ และขอขอบคุณนะครับในส่วนของ สปอนเซอร์ผู้ใจดีด้วยนะครับบริษัท เอส ที SDV สปอร์ตคอมเพล็กซ์จำกัดนะครับแล้วก็เครื่องดื่มเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพนะครับที่น้องๆทานกันเมื่อเช้านี้นะครับไวตามินแชมป์นะฮะครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์เราด้วยครับ